คนเดียว
ว้าวโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้หายหน้าหายตาไปนานเลย
พอดีมีธุระสิไปพี่นะก็เลยแวะมาถามข้าวมา
โอ้จำทางไม่ได้
จำทางบ่ได้มาตกใจ้เลยไหม
โอ ตกใจได้ได
มันเปลี่ยนวะเลย
มันเป็นว่า
มันเปลี่ยนวะเลย
นะฮะพี่น้อง ใครจำหนุ่มคนนี้ได้นะฮะ เอฟ ซี นะ
โอ้โหเยอะ พักกันยังยังเอาลงเลยนะรักอายคนนะ
ฮะยายคน
รักอายคนนะ
โอ้
รักอายคนได้ยัง
อืม
มันยังมีนักอายอยู่ติ มีอยู่ได้ยังมีจะได้เฮือนผู้ใดอันนี้หัน
โมไม่ ฮะ
เฮือนเจ้าอีบ่นี่
โมไร
สร้างให้เมียน้อยบ่
โอ้ยโมแมน
บ่ของไผสัน
อืม ของลุงถนอมทางหลัง
โอ้ โอ้ครับผม
อืม มามาได้ไปได้ไหนเลยนี่
มาธุระครับผมมาธุระ
มาธุระ
ครับ
โอ้
ก็เลยโทรหากัปตันว่าเป็นยังได้บ่ได้เห็นกันโดนขึ้นฮอดก็เลย
อืม
ผมทำบ้านอยู่นี่เออก็ได้สิแวะหาเด้อว่ะครับก็เลยแวะมา
โอ้ มื้อแรงอยู่
ก็บ่ก็บ่ขึ้นมาสิมาเห็นลายป่านนี้
บ่
ครับ
โอ
แต่บ่ขึ้นสิว่ามาเห็นลายป่านนี้นึกว่าสิอยู่คนสองคนน่ะนะ
้ เออ
เท่านี้ล่ะ
นะ
ครับ
นี่ละทำนี่ละ
จำนี่ล่ะ
โอ้
ได้ใช่ไหม
ฮะ
สิเลิก
ย่าเอ็ดละบ่ YouTube น่ะย่าเอ็ดล่ะ
ได้เฮ็ดแต่ได้ บ่ได้บ่ได้สาวยังถ่ายอยู่
บ่
ได้ใช่ไหมจ๊ะ
โอ
เศร้าอยู่เศร้าอยู่
ได้แล้วคำยังเมื่อ
้ มื้ออยู่บ่มื้อแรงน่ะ
มือแล้วเนาะ
มื้อเอ็ดน่ะลือ
เออมีธุระมืออยู่
โอ้ยมื้อเอ็ดผือ
กูก็ไลบ่อยู่บ่
กูก็ไล่ไปในเมืองเมื่อกี
ไปในเมืองเดี๋ยว้มา
เดี๋ยวมา
ซื้อของ
โอ้โอเคครับโอเคโอเค
อืม อืมอ่ะเปลี่ยนชุดเสื้อผ้า
เฮ็ดไหน
เอ็ดงาน
ห้อยก็เอ็ดเวทอำดีแล้วเนาะ
บ่
เออ
ข่อยเฮ็ดผู้เดียวมือเดียวแล้วได้ดิข่อยเฮ็ดนี่
พูนด่าเออ
บ่อยากบ่แม่นสมรักคำสิงได้นี่ไม่ได้โม้ได้พี่น้องเอ้ย
<laughs> ไม่ได้โม้นะฮะเอฟซี
เออเฮ็ดผู้เดียวแล้วมือเดียวได้นี่
อ่ะ เนอ นี่นะฮะช่องใหญ่ช่องโตนะฮะ เอฟ ซี
ใหญ่ต้อง
อ่ะก็
ก็ดีใจ
เดินทางมาหาเรา
คิดถึงครับคิดถึงคิดถึงพี่ๆน้องๆพี่เพื่อนยูทูบเบอร์นำกันครับคิดถึง
นะ คิดฮอด ครับผม
ไม่ได้เจอกันนานจะเป็นปีแล้วเนาะ
ห้วยเป็นปีเลย
เป็นปีแล้วเนาะบ่ได้เห็นกันเนาะ
ครับ
จนลงทางมากค่อยก็ได้
ปีกว่า
มาเป็นเออเตอร์เลยไปซิเลเบิร์ดว่ะ
มาจนแปลนเออเออแต่กี้ติดมายาอยู่ปังได้เมิดค่อยว่า
<laughs>
บ่ได้มาเป็นปีเลยเส้นนี้
มา
ใส่เฟือกขึ้นไปเลย
อืม
จนคิดว่ากกตูมอยู่ไสเนาะ บ้าน
ใส่เฟือกวางไว้เลย
บ้านอัน
ตัวนั้นใส่เฟือกวาง
อย่างเนาะ
ไม่ยัง
บ้านกดบุญเนี่ยคือว่าเป็นบ้านกกตูม
มา
ก้อน
เออ
ลงปานนั่น
ลง
โล่ง
จะ
ประเดี๋ยวนี้
โล่งไหน
หลงนะฮะ
เออ
ก้อนใหญ่ก็ได้
นึกว่าบ้านกดบุญเป็นบ้านกกตูมบอกให้โมแม่นน่ะเด็ดเลยกกอกไปอีกบ่ว่ะ
อืม อืม
คือสอพ่อคุณบ่ว่ะ
ว่าสพกลุ่มบ่ติ
เออ พูดแล้วกกตูมว่าสอพ่อพูดแล้วว่ะ
<laughs>
มันบ่ได้มาดนนะ
สัญญาณก็ไม่มีด้วยตรงนี้
เออ
เออโทรหาหมอนี่ก็มิดจัดเลยบ้านนี้
มีได้สัญญาณได้อยู่นี่นะ
อ้าวอยู่นี่ก็มีสัญญาณไหน
บ่ มนเข้าไปหาเจ้าอยู่เฮือนอยู่ในป่ายางพุ่นนี่ก็ได้
เมื่อกี้น่ะ
เอ้าคือจำได้คือหูจัก
คอยถามที่บ้านไปแล้วอยู่พุ่นอยู่พุ่นมันก็มนเข้าไป
บ่
บ่เห็นไผมันโทรหาพอดีก็มิดจัดที่บ้านนี้
แล้วคือฮูอยู่นี่บัดนี้
อืม
พอดีมีผู้เฒ่าหยางมาเล่าอยู่พุ่นแล้วบ้านอะไรเด้อพุ่นว่า
อ
เออพอไปอีหกกิโลปาดโถแห้งไกลไปหน้าบ้านนี้ว่ะ
ืม <laughs>
ยาวเลยบ้านนี้
เออ
โอ้เฮ็ดจักมืออะไรอยู่นี่เฮ็ดจักมือเลย
นึกว่ามาส่งเฟอร์นิเจอร์
หัว มันหลายมือเลยได้อยู่นี่นะ
มันยังไม่ได้ซักยังไม่ได้ซัก
มีเซอร์ไพรส์ท้ายรถเหร
ฮะมีเซอร์ไพรส์อยู่ท้ายรถครับผม
ว้าว
กล่องกระดาษอยู่สองสามกล่องนี่แหละ
โอ้
ว้าวนึกนึก <laughs> เออ
โอเคเนาะโอเคเนาะ
อืมจะเตรียมบ่แมลง
ฮอตแป้นระเบิดฮอตแป้นระเบิดนี่
ยังหากะสามนาทีเอ็นเลย
เอามือฮอดแปดก่อน
บอกเสเลยมาฮอดแปด
โอ้ยพี่น้องปองป่ายเลยเดี๋ยวค่อยกระลืมเลยเนี่ย
ฟ้าไปใช้
เออ
รักน้อยๆแต่รักนานๆครับผมอย่าลืม
เจ้าสิลืมจะได้บ่ข่อยยังบ่ลืมเจ้าข่อยเห็นข่อยก็จื้อได้
อืมอย่าลืมส้มแบ้นะครับผม
อ่ะสมเบบ่นี่น่ะ
ส้มแบ้นะครับบ่แม่นส้มหมูส้มแหนมได้
ไปสิลืม
โว้
เออ
สมแบเด้อพี่น้องโอ้ยข่อย
เออ พ่อพ่อพ่อแล้วเอาไปตัดใส่อื่นเอาไปพ่อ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 
ผมก็ <laughs> ผมก็จำไม่ได้นะฮะพี่น้อง
ยกมาลูก
พ่อ
ซิเลอร์โทรศัพท์คือมีถ่าย
อืม
ได้ไหม
มีได้เอามา
นี่ดิ ถ้าเอามาโย่ครับบ่ได้ท่ายอันนี้ท่ายหน่อไม้แล้ว
เออทายในใหม่แล้วโอ
ท่ายหน่อไม้แล้ว
้
ครับ
นะ
ป้าเข้าไปติดตามเลยเด้อพี่น้องฟองไปเพจส้มแบ้รถมือสองเด้อพี่น้องเด้อ
อื
พ่อ
มโอ้
โอ้ได้เพศพร้อม
เพจแล้ว ขายรถมือสองมาดีนะ
รถมือสองนะพี่น้องเด้อ
เออ
ส้มแบ้รถมือสอง
อืม
ครับผมเข้าไปติด
เฟอร์นิเจอร์ก็ยังขายอยู่อ่ะ
ตายคือเก้าอยู่ครับสนใจเอามาใส่เฮือนหลังนี้ก็สร้างผมได้เด้อผมสิแลนมาส่งเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อื
เอฟซี
ม
ท่านใดนะครับ
สนใจก็สั่งได้นะคะก็ฝากเบอร์โทร
ทิ้งเบอร์โทรไว้หน่อยทิ้งเบอร์โทรไว้หน่อย
เออศูนย์แปด
แหละ
อ่ะ
เจ็ดสองสามสี่สองแปดศูนย์เจ็ดพี่น้องเอ๋ย
อ่ะทวนไหม
อืม
ศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดสองสามสี่สองแปดศูนย์เจ็ดนะครับสั่งเฟอร์นิเจอร์ได้หรือจะโทรไปก่อกวนก็ได้นะพี่น้องนะ
โอ้ โทรไป
โทรไปยืมตังค์ผมไม่รับนะพี่น้องเด้อ
อืม เออ
โทรไปก่อกวนรับบ่
เอาขึ้นมาผู้เดียว
ผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียว
เอา
เออผู้เดียวผู้เดียวผู้เดียว
ผู้เดียวเนาะเออ
เออโอเคครับพ่อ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 
เฮ้ย
พ่อพ่อพ่อ
ไม่
บ่
เออ
ถาม
พ่อ
พ่อ
พอ
เราหลายได้เรา
ท้ายแล้วไปตัดต่อไหม
เนาะ
บอกพิษเด้อเจ้าน่ะ
เออสต็อปไม่ได้อะ
จะต้องบอกนี่
พอแล้วพอแล้ว
มาเอ็นงานคือ่เก่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
นี แล้วก็มา
ฮะ
ผมแพ้นี่
ฮะ
ของเจ้า
ของโจเด้อ
ไลฟ์สดมาบ่นี่
บอ
มาได้สัญญาณ
อยู่ในไม่มีสัญญาณ
โอ้ยเป็นจะบุญหัวคอยเนาะมือนี่เนาะ
นะ เออได้สัญไม่ได้หรอก
เป็นตัดอยู่ไลฟ์สดหรือคอยนี่
ฮะ
ดึงอีกดึงอีกดึงอีก
อ่ะติดติดประตูก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
หาไปใช้ที่คุณแม่นะโจ้
ทางใน
อันสมแบก็ยังได้เฮือนน้อยหลังนึงอยู่ได้มีใครสนใจ
นั่นนั่นนั่น พี่น้องเอ้ย
เออยังได้
สม
ยังได้อยู่
เบี้ยวเยอะเลย
มีใครสนใจเฮ็ดให้สมแบบ่
ฮะของใครเบี้ยวพี่นายเหรอ
บ่มีเฮือนอยู่ได้นี่สมแบนี่ก็ได้
มันหลอกตา
อืมมื้อแดงนอนเดี๋ยวเด้อมื้อแดงเด้อ
เมื่อแรกนี่ก็นอนเดียวนอนผู้เดียวก็รู้อยู่นี่ ก็ต้องรีบกลับแล้วนะ
ต้องรีบกลับ
ไปไหนต่อ
อยู่นี่แหละจะไปไหนล่ะ
เดี๋ยวเลิกงานเราก็ไป
โอ้ทางมันเปลี่ยว
กินกันต่อ
อันตราย
นานๆเจอต้องจัดเต็มระบบ
อืมจะเต็มระบบหน่อย
เอาเต็มคาราเบลเลยเหรอ
ไว้นานๆเจอ
ใช่
จะสองปีเนาะกับตันไม่เจอกันเนาะ
กันเนาะ
ใช่
ค่อยว่าค่อยเจอเจ้าล่าสุดเจ้ามาส่งเตียงนอน
ตรงไหม
เออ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 
เดี๋ยวออกนั้นก่อนเดี๋ยวผมไล่ตัวนี้
ค่อยจำได้ได้
แมนแมนแมน
มันตรงก่อน
ค่อยจำได้แท้ แม่นะว่าจะมาล่าสุดอืม
แมนอยู่แมนอยู่แมนอยู่ ไปเจอกับตันสุดท้ายอยู่ใส่นอ
อยู่ไหน
น่าจะอยู่ศาลนั่นแหละมั้งเนาะ
ใช่
ได้เจอเจออัน สมแบอยู่นั่น
อยู่ศาลเนาะเดี๋ยวเนาะ
บ่อาจารย์นั่นอาจารย์นั่นเดิม
เฮ้ย
อาจารย์นั่นเดิม
บ่โอ้
เออ เอาน็อตไหมเนี่ย
บ่เห็นกันโดนครับบ่เห็นกันโดนขึ้นฮอดครับ
แม่นั่นเลย
ปีสองปี
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มีอย่างให้เฮ็ดสวยบ่นี่
มีได้ไปเป็นสภามาไหม
อ้าวก็เปลี่ยนสูตรอยู่
อืม
ชุดนี้ละชุดทำงานก็ได้เลยมา
แม่นว่า
คอยสั่งหมางได้นี่
ว้ายคุณนึกหมดมือคุณนึกหมดมาบัดนี้พี่น้องเอ้ย
คุณนึงก็สร้างมากเนาะคุณนึงก็สร้างเฮ็ด
สั่งหมางได้นี่มาถึงหมาบางไหนได้ค้อนเลยจะ
อืม
เออ
อืม
ทุบให้นี่
โอ้โห สุดยอดเลยช่างมาก
สังหมางเนี่ยทุบให้เลย
สร้างหนังมาได้แล้วสร้างมากมาแล้ว
เออ คือได้นี่เฮ็ดได้นี่โอ้ย
โอ้ ยเฮ็ดจะบ่ถูก
ปิดประตูห้องห้องแรกแล้ว
ไม่อยากจะทำนะครับ
นะคะเนาะ
ถ้าทำเสร็จวันเดียวนะครับ ช่างพงจะไม่มีงานทำได้นี่
อื ม
ถ้าทำเนี่ยเสร็จวันเดียวเลย
ถือว่าตรงอยู่ของผมได้อยู่
ฝีมือ
ลื้อน่ะ
ได้อยู่
ฝีมือยิ่งกว่าอ๋อ ดี ไอ วาย อีกได้เลยนี่
ลื้อน่ะวะ
ความลื้อได้ลื้อได้ผมเนี่ย
ลายข้างนอก
เออลื้อได้พี่น้องเอ้ย
ลื้อผมไม่
บานฝั่ง
ฟังเด้อพี่น้อง
ก่อสร้างเลย
ฝั่งข้างนอกเหรอ
นี่เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เอฟ ซี ติดตั้งประตูทางเข้าห้องนอน
เออผมว่าอยู่ งั้นพี่ก็เอาบานตัวนู้นก่อน
นะครับก็
เอาบานตัวนู้นก่อน
สองบาน
เราเป็นภาคกับเป็นสังมันเนาะพี่เนาะ
นะพี่น้องทุกท่าน ว้ายไปสร้างเบิร์ดที่เดียวนี่นะ
สาม
มื้อแรงมีต้องเมื่อเด้อจัดเต็มคาราเบลมื้อแรง
ทางจำเป็น
โอ้ยค่อยมีนัดอยู่ในมือแรง
มีต้องมีนัดห้ามมีนัดไหนๆก็มาแล้ว
นักเลินไหมลูก
นะ
มีนัดอยู่สวนยางจะไปกรีดยาง
เฮ้อไปกรีดยางเรา
กรีดยาง
กรีด
มือนี่นะ
ไปเดี๋ยวนี้นะ
ยางกันเขาสวนยางเขาป้าเขาส่งในสมือเนี่ย
นี่นะพี่น้อง เอฟซีเนาะ ตอนแรกนี่ผมว่าจะเอาไว้ฝั่งนู้นเนาะกับฝั่งนู้น
สองห้องนอน
มันใช่สองห้องนอน
อันนี้นะถูกแล้ว
อ่าไว้ตรงนี้ถูกแน่เนาะเปิดตรงนี้เข้ามาแล้วก็ไปนอนด้านนู้น
อืม
ตรงนี้เปิดตรงนี้เข้ามาก็ไปนอนมุมนู้นนะฮะ
นอนคนละมุม
นอนคนละแจนะฮะ เอฟ ซี เนาะ
เผื่อใครนอนกลนจะ
ตั้งไว้เฉยๆก่อนเพราะ
อืม
ได้ไม่ต้องได้ยิน
มันยังมันยังนิ่มอยู่ ให้มันหมาดก่อนลงมาก่อน
ตา
<coughs> เออ มันยังนิ่มอยู่
มันข้างไหนมันข้างไหน
ลงมา
ไม่ได้เลยตัวนี้นะ
มันยังนิ่มอยู่
มันง่วยลูกมันแทงไอ้หัน
ทิ้งไว้ก่อนให้มันแข็งก่อนแล้วก็ไปแต่ง
เออ นี่ ส่วนอันนี้
ล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านก็
ร้องเพลงดิตา
แม่
ตาร้องเพลงก่อน ตา
ท้าได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักคนเพราะกูเกิดมาจน
ร้องดีๆพี่ส้มแม่ตกใจ
หากินบนความอดทน
ตา
<laughs> นะฮะ
ร้องดี
นะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะครับ
เราจะบีนะเขาว่าเจ้ากับไอ้ไนน่ะเป็นพี่น้องเดียว
สวัสดีครับ
ขึ้นฮอดก็ยังแวะมาหานี่นะ
ได้
แน่
เออ
เบิ่งหุ่นดูนะเบิ่งหุ่นดูนะ
ทามบารตีเดียวได้แบบนี้เอ้าพี่น้อง มันคือคือเดียวเถอะวะ
ยังบ่แล้วอยู่บ่เดี๋ยวที่หันน่ะ
เออ <laughs> โอเคครับ
โอ้ยมันพอแล้วละมั้งไง
สวัสดีครับ